สำหรับช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาของ Seoul Inside ค่ะคุณผู้ชมไปติดตามสามีมโนของสาวไทยและสาวชาติอื่นกัน
นะครับกำลังมี fan meeting อยู่นะตอนนี้เลยนะครับกับหนุ่มหล่อคนนี้นะครับซงจุงกินะครับก็จะมาอัปเดตตารางงานของเขากันนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้เนี่ยก็มีหลายคนเลยที่มีการโพสต์ตารางงานที่ไม่เป็นความจริงของเขาลงในอินเทอร์เน็ตนะครับ
Of Sales and Marketing W
Blossom Entertainment นะครับต้นสังกัดของซงจุงกินะครับพระเอกหนุ่มที่ฮอตที่สุดในเอเชียตอนนี้ก็ได้ออกมาเตือนเหล่าแฟนคลับว่าอย่าเชื่อข่าวลือ เรื่องตารางงานทำงานของเขานะครับที่ถูกปล่อยออกมาในโลกออนไลน์อย่างแพร่หลาย จนไม่รู้ว่าข่าวไหนเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องหลอกครับโดยเฉพาะเรื่องข่าวที่จะมีการจัดงานแฟนมิทติ้งที่มาเลเซียและสิงคโปร์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีการจัดงานแต่อย่างใดครับ Blossom Entertainment นะครับเผยว่าทาง Blossom เองนะครับได้รับรายงานว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง พยายามทำให้แฟนๆเนี่ยหลงเชื่อว่าจะมีการจัดงานแฟนมิทติ้งที่ไม่เกิดขึ้นจริง ในสถานที่ต่างๆ มากมายทำให้เกิดความสับสนนะครับโดยตารางงานจริงๆของซงจุงกิตอนนี้เขากำลังอยู่ในระหว่างเดินสายทัวร์ 2016 ซงจุงกิ Asia Fan Meeting ครับ โดยทาง Blossom Entertainment นะครับจึงออกตารางงานอย่างเป็นทางการให้ทราบกันว่า หลังจากซงจุงกินะครับเสร็จสิ้นงานแฟนมิทติ้งในไทยแล้ว เขาก็จะเดินทางไปยังจีนครับจัดงานแฟนมิทติ้งในเมืองต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นปักกิ่ง 14 พฤษภาคม อู่ฮั่นนะครับ 21 ครับ กวางโจว 27 เซินเจิ้นนะครับ 28 แล้วก็เซี่ยงไฮ้วันที่ 6 มิถุนายนครับรวมถึงที่ฮ่องกงนะครับวันที่ 11 มิถุนายน และเฉิงตู 17 มิถุนายนครับรวมถึงที่สุดท้ายนะครับคือที่ไทเป 25 มิถุนายน นอกจากนี้นะครับยังขอให้แฟนๆเนี่ยจำชื่อ organizer ที่ร่วมจัดงานกับทาง Blossom นะครับได้แก่ CN Bless HS ENC นะครับแล้วก็ Love and Life ครับหากเป็นชื่ออื่นนอกจากนี้เนี่ยให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าอาจจะไม่ใช่งานอีเวนต์ของจริง และให้แฟนๆเนี่ยหลีกเลี่ยงการติดต่อกับกลุ่มคนใดๆ ที่ไม่ได้เป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการกับ Blossom Entertainment ครับ
ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ
สำเร็จของหนุ่มจุงกินะครับว่ากว่าที่เขาจะโด่งดังมีชื่อเสียงแบบทุกวันนี้ เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างติดตามกันได้นะครับ พรุ่งนี้สกู๊ปพิเศษตอนช่วงข่าว 1:45 น.
무엇 보다
ครับ
건강이 제일 중요하다고 생각하는데요. 그런 의미에서 동원참치의 새로운 모델을
นะครับโอ้โหตอนนี้ก็คงเรียกได้ว่าแฟนๆของกำลังกรี๊ดกันอยู่นะครับที่งานแฟนมิทติ้งน่าเพิ่งจบลงไปหมาดๆนี้เลยนะครับ